สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับได้เวลาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในรายการ
เศรษฐกิจนอกกรุงนะครับ เศรษฐกิจภูมิภาคตั้งแต่รากหญ้าจนถึง เอ อี ซี พบกับข้อมูลดีๆในรายการเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่อยู่เรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เราจะไปดูเรื่องการเตรียมการนะครับในเรื่องของการปรับผังเมืองนะครับเพื่อที่จะรองรับโครงสร้างหลายต่อหลายอย่างหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องการรับมือน่องน้ำนะครับเพราะว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นก็แน่นอนที่สุดครับตั้งอยู่บนแม่น้ำป่าสักเวลาช่วงหน้าฝนมาก็แน่นอนเจอปัญหาน้ำท่วมพอหน้าแล้งก็มีปัญหาภัยแล้งครับ
ในช่วงที่สองนะครับ หลายคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าจังหวัดเล็กๆ จังหวัดเงียบสงบ จังหวัดที่อยู่สบายอย่างเพชรบูรณ์ ทำไมถึงต้องมีคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับ
ครับแล้วช่วงสุดท้ายนะครับจะพาไปดูการเตรียมการรองรับ เอ อี ซี นะครับเตรียมการล่วงหน้าเลยจะเปิดให้บริการในช่วงสงกรานต์นี้ครับมีการเปิดนะครับเส้นทางรถประจำทางจากแม่สายจังหวัดเชียงรายไปที่บึงกาฬนะครับจะเริ่มวันที่ สิบสอง เมษายนมาก่อน เอ อี ซี ครับรองรับช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ
ในช่วงแรกวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปนั่งพูดคุยกับทางคุณเสกสรรนิยมเพ็งนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ ท่านมาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงการปรับผังเมืองใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อรองรับโครงการลงทุนที่จะเข้ามาเป็นจำนวนมากในจังหวัดเพชรบูรณ์ และก็ผังเมืองใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ช่วงนี้เราไปติดตามกันครับ คุณเสกสรรนิยมเพ็งนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจของเพชรบูรณ์หน่อยนะฮะในปีที่ผ่านมาหรือขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือพูดถึงเศรษฐกิจของเมืองเพชรบูรณ์ของเราในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับทรงตัวนะครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่า
อ่า
บ้านเมืองของเราเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ที่มีผลต่อเศรษฐกิจของเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมปีนี้ที่เท่าที่คุยกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ได้ก็คือพอค้าขายได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าดีมากกว่าเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
อ่า ไม่ถึงกับคล่องตัว
ไม่ถึงกับคล่องตัว แต่ก็ถือ
ตรงนี้
ยังพอขายได้กันอยู่ทรงตัวกันอยู่ครับ
อืม นะฮะเราต้องไปดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ที่ผ่านมาในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ดูแลในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ครับ
แก้ไขปัญหาที่เมืองเราประสบปัญหามาก็คือในเรื่องของเรื่องน้ำท่วม
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ปี สองพั ร้อยสี่สิบห้า จนถึงปีล่าสุดก็คือปี ห้าสี่ ที่มีปัญหาน้ำท่วมเมืองที่ผ่านมานั้นน่ะ
อืม
เราก็เลยมีการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมเมืองให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
ไม่ฉะนั้นมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาล
อือฮึ
นะครับในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น่ะเราสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมเมืองได้เรียบร้อยละและ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละไม่ไม่สามารถ
จากนี้ไปน้ำจะไม่ท่วมเพชรบูรณ์อีกแล้ว
อ่าไม่ท่วมละนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้การค้าขายหรือการลงทุนของพี่น้องประชาชนจะมีความมั่นใจมากขึ้น
อือฮึ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะซื้อขายที่หรือทำธุรกิจอ่ามันก็จะไม่ไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำละนะครับก็ทำให้ที่ดินที่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมบ่อย
ครับ อืม ครับ
นะครับคนไม่กล้าซื้อตรงนี้เพราะเนื่องจากน้ำท่วมบ่อยก็จะมีการซื้อขายเกิดขึ้น
เราเห็นสัญญาณตรงนี้แล้ว
ก็ เห็นสัญญาณเริ่มเห็นชัดเจนนะครับอาจจะส่งผลมาจากตั้งตอนปี ห้าสี่ ที่
ครับ
ที่น้ำท่วมกทมนานด้วยนะครับ
แล้วคนก็ขับ
คนก็
ย้ายมาอยู่ที่สูงกว่าก็เพชรบูรณ์ก็เป็นเป้าหมายหลักอีกอันหนึ่ง
ย้ายมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ใช่ เป็นเป้าหมายหลักในการในการที่คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมจาก
อืม ครับ
ส่วนกลางนะเข้ามาจับจองพื้นที่ในเพชรบูรณ์มากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าราคาที่ดินตั้งแต่ปี
อือฮึ
ห้าสี่ เป็นต้นมาเนี่ยราคาที่ดินของเพชรบูรณ์สูงมากขึ้นนะครับมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆมามา
มาลงทุน
ลงในพื้นที่ของเรามากขึ้นนะครับ
อืมราคาที่ดินนี่ขยับมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอ้ขยับขยับเยอะพอสมควรนะครับ
ก้าวกระโดดจากร้อยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
อ่าใช่ก้าวกระโดดเลยนะครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์บางที่ก็ก็เกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
คนทำให้ คนเพชรบูรณ์ของเราที่เคยอยู่กันนานๆเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าที่ดินมันแพง
อ่า
เราเราไม่สามารถที่จะซื้อขายได้นอกจากคนต่างจังหวัดที่จะเข้ามา
ครับ
แต่คนต่างจังหวัดกลับมองที่ดินที่เพชรบูรณ์ว่าเป็นราคาถูกเพราะเนื่องจากว่าเป็นเป็นเมืองที่แบบไม่ได้เปิดเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อตั้งแต่ปีห้าสี่
อืม ครับ
เป็นต้นมานะครับ
ก็เรียกว่าจากนี้ไปเศรษฐกิจเพชรบูรณ์ก็ดูแนวโน้มว่าคงขยายตัวต่อเนื่อง
ครับ
เราจะต้องมีโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือปรับผังเมืองเพื่อรองรับในการลงทุนต่างๆที่จะเข้ามามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับสำหรับในเรื่องของ โครงสร้างของเมืองเนี่ยมันจะ
ครับ
เชื่อมโยงกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับช่วงนี้เทศบาลกำลังกำลังดำเนินการจัดทำผังเมืองรวมใหม่
ครับ
นะครับเนื่องจากผังเมืองรวมฉบับเก่าหมดอายุพอดี
อ่า
เรากำลังดำเนินการที่จะทำผังเมืองรวมของของเทศบาลและตำบลใกล้เคียงของเราใหม่
ครับ
เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องซึ่งกันและกันอย่างเช่นพื้นที่บางพื้นที่ที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำหรับห้ามปลูกสร้างเป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตร
ครับ ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีที่อยู่อาศัยมีคนเข้าไปซื้อขายมีคนสร้างบ้านมีคนทำธุรกิจบ้านจัดสรรหรือทำทาวน์เฮาส์ขาย
อ่า ครับ
ตรงนี้มันมันยังขัดแย้งกับ ผังเมืองรวมอยู่กฎหมายผังเมืองรวมอยู่เพราะฉะนั้นผังเมืองรวมฉบับใหม่ที่ผมกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยจะจะทำให้มันมีความคล่องตัวทางเศรษฐกิจมากขึ้น
อืม ครับ
ปรับพื้นที่ที่เป็นสีเขียวสำหรับทำการเกษตรก็ให้เป็นพื้นที่สำหรับ เชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์มากขึ้น
ได้มากขึ้นครับตรงนี้จะอยู่ระหว่างการดำเนินการออกแบบผังเมืองอยู่
ครับ
คาดว่าจะเสร็จประมาณปี ห้าเก้า ตรงนี้เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้สามารถส่งเสริมเศรษฐกิจของเมืองเพชรบูรณ์ให้มันมีความเจริญขึ้นมากได้นะครับ
นะฮะถ้าเกิดรถไฟมาที่เพชรบูรณ์ด้วยตรงนี้จะช่วยหนุนช่วยเสริมกันอย่างไรบ้าง
อ๋อ ใช่ครับก็คือถ้ายิ่งในกรณีที่ถ้ารถไฟ ที่จะมาสร้างทางผ่านเพชรบูรณ์สายลำลายเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งส่งผลให้ให้เกิด ความเติบโตของเศรษฐกิจอย่างมากไม่ว่าจะเป็น อาชีพใหม่ๆ
ครับ
อาชีพใหม่ๆของประชาชนที่ที่จะเกิดขึ้นกับทางสถานีรถไฟต่างๆนะครับจุดนี้เป็นสถานีรถไฟก็จะมีอาชีพเกิดขึ้น
อืม ครับ
มีการค้าขายเกิดขึ้นก็จะมีคนที่มาเที่ยวเมืองเพชรบูรณ์มากขึ้น
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพชรบูรณ์ ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคน
ครับ
นะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบก้าวกระโดด
อืม
เป็นหนึ่งในสิบสองจังหวัดดาวรุ่งของประเทศไทย
ครับ
หรือสิบสองจังหวัดเมืองต้องห้ามพลาด
อ่ะของของการท่องเที่ยว
ของการท่องเที่ยว ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีผล ในเมื่อถ้ารถไฟมาเพชรบูรณ์จะมีผลต่อ เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับคนที่ ขนสินค้าก็ทำให้ต้นทุนสินค้าราคาถูกมาขายเพชรบูรณ์ได้มากขึ้นคนเพชรบูรณ์ที่เคยซื้อสินค้าราคาแพงจากต้นทุนสินค้าแพงก็จะซื้อถูกลง
ครับ อืม อืม
ก็จะทำให้มีเงินเหลือใช้จ่ายในเศรษฐกิจมากขึ้น
ครับก็คงต้องติดตามดูนะครับว่าในปีหน้านะฮะถ้าเกิดการรถไฟตัดสินใจเลือกเพชรบูรณ์ให้มีการตัดผ่านของรถรถไฟสายใหม่
เส้นทาง ครับ
นะฮะแล้วก็รวมถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่จะมีการปรับผังเมืองใหม่แน่นอนครับว่าจะมีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจของเพชรบูรณ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าหลังจากเพชรบูรณ์สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้สำเร็จเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประกอบกับกระแสคนจากภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ตื่นกลัวกระแสน้ำท่วมทำให้ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็มีคนมาซื้อบ้านซื้อที่ดินที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่อนข้างจะมากนะครับในปีหน้าเมื่อผังเมืองใหม่นะครับจัดทำเสร็จแล้วนะครับและมีการประกาศใช้เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ก็เชื่อว่าจะทำให้กระแสการลงทุนในด้านต่างๆของเพชรบูรณ์มีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์เรามาดูนะครับความเคลื่อนไหวของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ในด้านต่างๆกันนะครับในเรื่องของการออกใบอนุญาตสร้างบ้านแนวราบของเพชรบูรณ์นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่มีทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยนะครับลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีอยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบเก้า หน่วยส่วนการออกใบอนุญาตสร้างก่อสร้างอาคารพาณิชย์ของเพชรบูรณ์นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเพียงแค่ สิบสอง ใบอนุญาตเท่านั้นเองมีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันหกร้อยกับห้า ตารางเมตรนะครับซึ่งก็ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การออกใบอนุญาตก่อสร้างโรงงานของเพชรบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ไม่มีเลยนะครับมีแต่เพียงแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวน สอง ใบนะครับแล้วก็มีทั้งหมดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์อสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนะครับราคาที่ดินในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจะปรับขึ้นหรือลงก็ตามสภาพของการใช้พื้นที่และภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งประธานหอการค้าของเพชรบูรณ์นะครับก็บอกกับเรานะครับว่าเศรษฐกิจเพชรบูรณ์มีความสำคัญเท่ากันหมดทุกอำเภอไม่มีอำเภอหรือเมืองไหนเป็นตัวเป็นหัวหรือเป็นหางนะครับแต่สำหรับราคาที่ดินแล้วต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันมากโดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็ได้ประเมินราคาที่ดินของจังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด ราคาสูงสุดนะครับอยู่ที่วาละประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับหรือไร่ละประมาณ เก้าล้านสองแสน บาทนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นแค่ราคาประเมินนะครับเพราะราคาซื้อขายจริงตอนนี้ขยับมากกว่า สิบ ล้านแล้วนะครับไร่ละมากกว่า สิบ ล้านเนี่ยอยู่ตรงบริเวณถนนเพชรเจริญและถนนสันกูเมืองนั่นเองนะครับส่วนราคาที่ดินที่มีราคาประเมินต่ำสุดอยู่ที่วาละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หรือไร่ละ ห้าหมื่น บาทอยู่ที่อำเภอวังโป่งนะครับขณะที่ราคาที่ดินบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างเขาค้อและหล่มสักก็มีราคา ตั้งแต่ราคาต่ำสุดนี่คือวาละ สามร้อย นะครับยังพอหาได้อยู่และสูงสุดวาละ สองหมื่นห้าร้อย บาท ซึ่งก็อยู่ตรงถนนวัดจีถนนรณกิจและซอยพินิจในอำเภอหล่มสักนั่นเองนะครับ
ครับจุดเด่นสำคัญที่น่าสนใจสำหรับชาวเมืองเพชรบูรณ์อย่างหนึ่งก็คือการร่วมแรงร่วมใจครับก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับทางผู้บริหารจังหวัดนะครับกับทางผู้บริหารเทศบาลสามารถจัดระเบียบนะครับแล้วก็ออกกฎกติกาให้คนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นั้น ต้องเปิดปิดน้ำเป็นเวลานะครับประสบความสำเร็จมาแล้วและกลายเป็นแบบอย่างที่เทศบาลอื่นนำไปใช้เป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเมื่อสักครู่เราพูดถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับจะไปดูหน่อยนะครับว่าตอนนี้คอนโดมิเนียมซึ่งปกติธรรมดาอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆอย่างเพชรบูรณ์แต่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วอะไรคือเหตุผลเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงเบรกที่ผ่านมานะครับว่าเพชรบูรณ์กำลังจะมีคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นเป็นแห่งแรกในจังหวัด
วันนี้นะครับน้องฝ้ายพิธีกรภาคสนามของเรานะครับจะพาไปคุยกับทางกลุ่มธุรกิจเทพาธานีนะครับซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เจ้าใหญ่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปถามดูเหตุผลนะครับเขาเห็นอะไรเห็นโอกาสอะไรถึงก่อสร้างคอนโดมิเนียมหลังแรกซึ่งจะเปิดในปลายปีนี้ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าขายหมดเรียบร้อยแล้วครับใครที่คิดจะไปจับไปจองหมดสิทธิ์ครับไปติดตามรายงานพิเศษเช่นนี้กันครับ
เศรษฐกิจนอกกรุงกับฝ้ายวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาซุกซนกันอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะหลังจากเกิดภาวะว่าน้ำจะท่วมโลกนะคะจึงส่งผลให้ได้รับการตอบรับค่ะทำให้พี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดเข้ามาซื้อพื้นที่บ้านจัดสรรในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างมากกระแสตลาดบ้านจัดสรรในเพชรบูรณ์จึงเกิดขึ้นค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันค่ะ
กอบกุลอุ่นสวัสดิ์พงศ์เป็นหนึ่งในเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเพชรบูรณ์เล่าให้ฟังระหว่างเดินเยี่ยมชมหนึ่งในโครงการอสังหาริมทรัพย์ว่าโดยส่วนตัวค่ะเริ่มมาจับธุรกิจประเภทนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันมีโครงการบ้านจัดสรรทาวน์โฮมที่อยู่ในมือนั้นประมาณ ยี่สิบ โครงการ
เอ่ออยู่ใจกลางเมืองอะค่ะ ก็จะเกาะตรง เอ่อใกล้สถานีขนส่ง แล้วก็รอบๆบริเวณอยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ
กระแสอสัง ริมทรัพย์ในตัวเมืองเพชรนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าถ้าช่วงนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงอะค่ะ
เงียบ
ก็ตามเศรษฐกิจค่ะแต่ว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยบูมมากค่ะคือเปิดจองไม่ถึงเดือนนี่ก็เต็มเรียบร้อย ค่ะ
เราด้วยราคาขนาดนี้มันมีการอัพขึ้นมาไหมคะช่วงปีนี้อย่างสองล้านตรงเนี้ยค่ะ
อัพค่ะอัพอัพเอ่อประมาณห้าแสนค่ะ
อัพขึ้นมาห้าแสนจากปีที่แล้วหรือ
ใช่จากเดิม เมื่อสองปีที่แล้วค่ะจริงๆนี่ตอนแรกที่ขายอยู่อะทาวน์เฮาส์อยู่จะสตาร์ทอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น เมื่อปีห้าสอง
ค่ะ
ค่ะแต่ปีห้าแปดตอนนี้สองล้าน
ขณะเดียวกันกอบกุลก็เล่าเพิ่มนะคะว่าจากประสบการณ์ประมาณ ยี่สิบ ปีในการทำธุรกิจประเภทนี้ยังคงเชื่อนะคะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นจะยังคงโตได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะยังไม่เคยมีอสังหาริมทรัพย์แนวดิ่งหรือที่เรียกกันว่าคอนโดนั้นเข้ามาทางโครงการค่ะจึงได้ตัดสินใจเข้ามาลงทุนเป็นโครงการแรกของจังหวัดได้การตอบรับเป็นอย่างดีโดยราคาซื้อขายก็เริ่มต้นที่ หกแสน บาทค่ะ
จับกลุ่มคนทำงานค่ะจับกลุ่มทำงานที่ว่าเพิ่งสตาร์ทปริญญาตรีที่ว่าร้านเอ่อเอ่อเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยเขาสามารถจะเอ่อมาซื้อเป็นอาคารชุดได้ดีกว่าไปเช่าเช่าบ้านนะคะถ้าเช่าบ้านก็ rate พอๆกันก็เลยเราก็เลยหาหาตลาดใหม่ด้วยค่ะก็เลยมองเลยเราเราเลยอยากทำคอนโด ค่ะ
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำคอนโด
ใช่ค่ะห้าชั้น
ห้าชั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วกระแสตอบรับในเรื่องของคอนโดที่เพชรบูรณ์เป็นไงบ้างคะ
โอ้ก็ดีค่ะเอ่อเปิดขายประมาณสองเดือนเต็มค่ะดีมากแล้วก็เพิ่งมาสร้างสร้างให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ
การซื้อขายที่ปัจจุบันตลาดเขาซื้อกันยังไงคะ
ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยตลาดไปไปเยอะมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์จากนะที่เราเคยซื้อประมาณห้าสองห้าสามเนี่ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไล่ตกประมาณไร่ละแปดล้านเก้าล้านนะคะตอนนี้เกือบสิบล้านจากเดิมที่เคยซื้ออยู่ที่ประมาณไร่ละสี่
ขยับ
ไร่ละสี่เมื่อปีห้าสิบห้าสิบสองนะคะตอนนี้แบบขึ้นแบบแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทั้งนี้นะคะภาพรวมธุรกิจตลาดที่อยู่อาศัยในจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นก็ยังคงโตได้อย่างต่อเนื่องโดยราคาซื้อขายเฉลี่ยในตัวเมืองนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทซึ่งในอนาคตนะคะราคาอาจจะปรับสูงถึง ห้า ล้านบาทได้ในไม่ช้าค่ะ
แน่นอนครับโครงการคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับอาจจะเป็นโครงการแรกของเพชรบูรณ์แต่เชื่อว่าจะไม่ใช่โครงการสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์แน่นอนนะครับเพราะเท่าที่ทราบมากลุ่มเทพาธานีตอนนี้กำลังไปซื้อที่ไว้ประมาณสักสิบห้าไร่แล้วก็มีแนวคิดจะสร้างคอนโดแห่งที่สองด้วยนะครับ
ครับช่วงนี้เราจะไปดูการเตรียมการนะครับของทางนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะครับในการที่จะรองรับการก้าวย่างเข้าสู่ เอ อี ซี ครับ
ก่อนอื่นต้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า เอ อี ซี เนี่ยจะส่งผลต่อพี่น้องประชาชนในเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์อย่างไรนะครับอันดับแรกคือเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เองตัวผมเองเนี่ยได้สร้างความตระหนักให้กับพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมจัดอบรมนะครับให้ให้ให้ผู้นำชุมชนให้กรรมการชุมชนเนี่ยได้เข้าใจว่า เอ อี ซี จะมีผลต่อเขาอย่างไรบ้างมีผลทางด้านดีด้านบวกอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คนที่จะมา มาในเมืองเพชรบูรณ์มากขึ้นหรือแม้กระทั่งการจ้างงานหรืออะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเมืองเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเราก็เลยสร้างสร้างความเข้าใจกับให้ชุมชนมีความเตรียมความพร้อมก่อนตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปดเราก็มีการอบรมให้ให้สองสองครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่ง หลังจากที่เราจะเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ยคิดว่าทางเมืองเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสหนึ่งที่ได้รับการขยับตัวทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานก็ดีไม่ว่าจะเป็นการลงทุนก็ดีนะครับตรงนี้จะจะจะเกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วคิดว่า จี ดี พี ในตัวเมืองจะมีค่าปรับมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่า คิดตามปริมาณของคนที่จะเข้ามาสู่ในตัวพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นทางของเพชรบูรณ์เป็นเส้นทางหนึ่งของ เอ อี ซี ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น East West Corridor ที่คือสาย พิษณุโลกหล่มสักแล้วก็ขอนแก่นเป็นเส้นทางของสาย เอ อี ซี นะครับตรงนี้จะทำส่งผลให้กับเมืองเพชรบูรณ์ของเราในการที่จะทำให้เกิดการลงทุนและการค้าขายเกิดขึ้นมากในอนาคต
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองต้นแบบที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ทุกภาคส่วนนะครับมีการตื่นตัวและก็เตรียมความพร้อมให้เมืองตัวเองเข้าสู่ เอ ซี และเข้าไปอย่างผู้มีชัยชนะด้วยนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเศรษฐกิจนอกกรุงทาง Spring News นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงเบรกแรกนะครับว่าจะพาไปดูเส้นทางการเดินรถใหม่นะครับจากที่อำเภอแม่สายนะครับฝั่งตรงข้ามของเมียนมานะครับรถประจำทางจะวิ่งระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่ากิโลเมตรไปสิ้นสุดที่บึงกาฬนะครับข้ามไปฝั่งลาวได้เลยนะครับนี่เป็นเส้นทางความร่วมมือหลายภาคส่วนและที่สำคัญนะครับนอกจากจะรองรับ เอ อี ซี ซึ่งจะเริ่มอย่างเป็นทางการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้แล้วนี่ยังจะรองรับนะครับสำหรับการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะ สิบสอง เมษายนเที่ยวแรกจะเริ่มแล้วครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเส้นทางการเดินรถแม่สายบึงกาฬซึ่งมีการเปิดตัวรถโดยสารคันใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนหรือ เอ อี ซี โดยนายสมชัยทองคำคูณกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานผู้บริหารเครือชัยพัฒนาเชียงใหม่เปิดเผยว่าที่ผ่านมาบริษัทได้เปิดให้บริการเดินรถโดยสารครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้โดยมีเส้นทางเดินรถ ยี่สิบแปด เส้นทางวันละ หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวซึ่งมีเป้าหมายที่จะขยายการให้บริการรถโดยสารให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อบริการประชาชนในทุกภูมิภาคอย่างทั่วถึงซึ่งในปีนี้ทางบริษัทได้รับใบอนุญาตเส้นทางเดินรถใหม่กรมการขนส่งทางบกเพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางคือเส้นทางแม่สายบึงกาฬ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมายังภาคเหนือเพื่อรองรับการเดินทางของกลุ่มแรงงานของจังหวัดที่สำคัญเช่นหนองคายอุดรธานีขอนแก่นพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่พะเยาและเชียงรายรวมถึงเป็นการเชื่อมต่อจังหวัดชายแดนลาวจากจังหวัดบึงกาฬสู่จังหวัดเมียนมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งรองรับการเดินทางของประชาชนในกลุ่มภูมิภาคอาเซียนสำหรับเส้นทางใหม่นี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนประเทศลาวที่เดินทางมาจากแขวงบ่อแก้วมายังนครเวียงจันทร์ได้สะดวกมากขึ้นเพราะช่วยลดเวลาในการเดินทางได้ถึง เก้า ชั่วโมงซึ่งเส้นทางแม่สายบึงกาฬมีระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรโดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สิบแปด ชั่วโมงจึงได้นำรถโดยสารคันใหม่ที่มีสมรรถนะสูงมาตรฐานจากยุโรปมาให้บริการ โดยรถจะออกจากบึงกาฬเวลา สิบห้านาฬิกาและจะออกจากแม่สายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มให้บริการในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปทีมข่าวท้องถิ่นสปริงนิวรายงาน
ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้เขาบอกร่นระยะเวลาในการเดินทางจากเดิมเนี่ยไปได้ถึงเก้าชั่วโมงทีเดียวนะครับ
อย่าลืมนะครับเศรษฐกิจภูมิภาคตั้งแต่รากหญ้าจนถึง เอ อี ซี พบกับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับในรายการเศรษฐกิจนอกกรุงนะครับวันนี้หมดเวลาเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ